เทศบาลนครแม่สอดมอบบ้านเพื่อผู้ยากไร้ที่ชุมชนบ้านทุ่งเขตเทศบาลนครแม่สอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำทีมออกตรวจกระเช้าปีใหม่ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าในเขตเทศบาลนครแม่สอด บรรยากาศการจัดงานคริสต์มาสที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์และคริสตจักรร่มพระคุณไมตรีจิตภาคสิบสองบ้านร่มเกล้าสหมิตรอำเภอพบพระจังหวัดตาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะพบกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดมอบบ้านเพื่อผู้ยากไร้ที่ชุมชนบ้านทุ่งเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ชุมชนบ้านทุ่งดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานมอบบ้านให้กับนายมีปัญญาเสนอายุ แปดสิบเอ็ด ปีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดโดยมีประธานชุมชนและประชาชนในชุมชนบ้านทุ่งร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วย นายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่าเทศบาลนครแม่สอดเห็นความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุที่มักจะถูกมองข้ามได้รับความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยที่ทรุดโทรมไม่มีความปลอดภัยในชีวิตในการพักอาศัยโดยการสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนบ้านทุ่งกับเทศบาลนครแม่สอดซึ่งยังมีบางส่วนที่ต้องเพิ่มเติมเช่นแป้นน้ำย้อยและหน้าต่างด้านดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจึงได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งประสานเรื่องค่าใช้จ่ายและจัดทำให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดต่อไป
คุณท่านประธานนะครับ แล้วก็ ป้าน้าอา พี่น้องชาวบ้านทุ่งทุกคนครับ วันนี้ก็ เป็นวัน ดีที่จะได้มามอบบ้านให้กับ ผู้สูงอายุ ซึ่งก็ถือว่า เป็นนโยบายของรัฐบาลเนาะแล้วก็เป็นนโยบายของชุมชนที่จะ มาดูแลผู้สูงอายุที่ที่จำเป็นต้องดำเนินการนะครับ ก็ผมเองก็เป็นตัวแทนของเทศบาลนครแม่สอด แล้วก็ตะกี้ได้รับทราบจากลุงเนาะ
ครับ
อยากจะมีการพัฒนา ปรับปรุงเพิ่มเติมเดี๋ยวนะ
ไอ้ไม้เนี่ยน้ำย้อยนี่ครับ
น้ำย้อย
เป็นน้ำย้อย
เนี่ยมันขาดขาดครับ
อ่าถ้าน้ำย้อยยังไงเดี๋ยว ประสานงานกับกองช่างเผื่อว่าจะมีไม้บางส่วนมาช่วยตี ต้องทำให้เรียบร้อยเสียนะครับ แล้วก็จะขาดเหลือยังไงก็เดี๋ยวประสานกับทางประธานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ก็เลยเป็น บ้านเป็นของขวัญให้กับให้กับลุงไว้นะครับ
ก่อนปีใหม่นะ
ปีใหม่เลยนะ จากชุมชนและก็เทศบาลรวมกัน
ครับ
ให้ ท่านประธานนะครับและพี่น้องชุมชนบ้านทุ่งก็ปีใหม่แล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่สอดที่พี่น้องเราเคารพ บูชานะครับคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เจ้า เจ้าพระวอและพระเจ้าตากสินจงปกปักรักษาให้พวกเราชาวนครแม่สอดจงอยู่ดีมีสุขครับขอมีความสุขตลอดไป สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
สาธุ
แล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำทีมออกตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าในเขตเทศบาลนครแม่สอดเน้นการตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์วันหมดอายุและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยปลัดจังหวัด พาณิชย์จังหวัดตาก นายอำเภอแม่สอด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด นำคณะเจ้าหน้าที่สคบจังหวัดตาก และทีมอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภค ลงตรวจสอบร้านค้าจำหน่ายกระเช้าสินค้า ช่วงเทศกาลปีใหม่ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เน้นย้ำในประเด็นของราคาจำหน่าย ต้องไม่เกินราคารวมของสินค้าในกระเช้า บวกค่ากระเช้า และต้องเป็นราคาปกติไม่บวกเพิ่ม มีการติดป้ายระบุจำนวนและราคาให้ชัดเจน ครบถ้วนตามที่ระบุ สินค้าต้องมีคุณภาพไม่หมดอายุหรือใกล้หมดอายุ นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตในส่วนของราคากระเช้าเปล่า และค่าตกแต่งว่ามีราคาสูงเกินไปหรือไม่ ใช้อะไรเป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานในการตั้งราคา โดยการตรวจในครั้งนี้ได้เน้นตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์วันหมดอายุ และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ จากการตรวจสอบพบว่าห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลนครแม่สอด มีการปฏิบัติอย่างถูกต้อง แต่อย่างไรก็ตามหากผู้บริโภคพบการจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ ที่ไม่แสดงฉลาก ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือ ฮอตไลน์ หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ทันที
ครับวันนี้เราได้นำทีม ดำเนินการทั้งหมดนะครับทั้งสคบทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมา ตรวจกระเช้าของขวัญวันปีใหม่ซึ่งการมอบกระเช้ากันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีส่งความสุขให้กันแล้วก็เราก็รณรงค์อยากให้กระเช้าเนี่ยเป็นกระเช้าที่ ดีต่อสุขภาพนะครับกระบวนการนี้ประเด็นแรกก็คือหนึ่งในการจัดของในกระเช้าเนี่ย เราอยากจะคิดว่าของในกระเช้าเนี่ยในแต่ละชิ้นเนี่ย ราคาถูกต้อง ตามความเป็นธรรมไหม เมื่อรวมสิ่งของในกระเช้าแล้วราคาเกินความเป็นจริงไหม แล้วประเด็นที่สามสิ่งของที่อยู่ในกระเช้าน่ะหมดอายุหรือยัง นะครับประเด็นที่สี่ก็คือ ค่ากระเช้ากับกระบวนการจัดของทั้งหมดคิดราคามีความเป็นธรรมอย่างไรซึ่งกระบวนการสี่ห้าสี่องค์ประกอบประกอบกันที่จะเป็นแนวทางในการจะประชุมพิจารณาหารือและอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นสุดท้ายสินสินค้าที่อยู่ในกระเช้าน่ะต้องเป็นสินค้าที่สามารถตรวจสอบและ อาจจะแอบอ้างอ้างอิงว่ามาจากที่อื่นราคาไม่มีอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะจะต้องมีความเป็นธรรมต่อผู้บริโภคซึ่งสิ่งนี้เรายึดถือนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณขอขอความมือทาง ทางศูนย์ศูนย์ราชการ ทางศูนย์การค้าสรรพสินค้านะครับที่จะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเอาตามความเป็นธรรมทั้งหมดนะครับ
เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองล้อมแรดจังหวัดลำปางค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอดดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองล้อมแรดอำเภอเถินจังหวัดลำปางที่นำโดยนายอินทรัตน์จันทรสุรินทร์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางนายธนกรปกรณ์สกุลประธานสภาเทศบาลเมืองล้อมแรดพร้อมคณะกว่า สามสิบ คนโดยการศึกษาดูงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ตำบลล้อมแรดมีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของนักธุรกิจชุมชนร้านค้าเพื่อการเรียนรู้สู่สากลโดยได้กำหนดการเดินทางศึกษาดูงานในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสักทองจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและประชุมประจำเดือนธันวาคมค่ะ ที่ทำการชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด และสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนสักทอง นำโดยนางอัมพรปันเถิน ประธานชุมชนสักทอง พร้อมนางวราพันธ์มุ่งการ หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสักทอง ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ พร้อมการประชุมประจำเดือน โดยเริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำสมาชิกไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมขับร้องเพลง ถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมการจับรางวัลของขวัญปีใหม่ พร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนธันวาคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ได้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยในช่วงเช้าวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ทำการตรวจวัดความดันโลหิตสูง จัดกิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน รองผู้บังคับการจังหวัดตาก ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่บริเวณหน้าลานกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พันตำรวจโทปัญญาสุขเอม รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพันตำรวจโทชนะชัยเสรีพงศ์ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีพันตำรวจเอกจำแรงสุขใจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด แม่ระมาด พบพระ พว พร้อมหน่วยงานตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจทางหลวง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ อาสาสมัครรักษาดินแดน อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อาสาสมัครตำรวจชุมชน และหน่วยกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ เข้าร่วมการปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้กว่า สองร้อย นาย เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาส และในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน โดยในช่วงวันดังกล่าวจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางเข้าท่องเที่ยวในพื้นที่กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งอำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรแม่สอดร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ จึงได้กำหนดมาตรการการลดอุบัติเหตุและป้องกันอาชญากรรมในทุกประเภทในช่วง เจ็ด วันอันตราย โดยมีการปล่อยแถวการตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ การสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น และอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิง พลุ และประทัดได้ ดังนั้นจึงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทุกแห่งร่วมกันปราบปรามอาชญากรรม และดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
กับผมพันตำรวจเอกปัญญาสุขเอมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ตัวแทนของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาส และวันขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้กำกับแม่สอดผู้กำกับพบพระ ผู้กำกับแม่ละมาด และผู้กำกับพระวอ ตลอดจนกำลังกำลังประกอบฝ่ายทหาร นำโดย พันเอกโสพลนันทสุวรรณ ผบชกลสี่ พร้อมกำลังทหารพราน กำลังฝ่ายปกครอง นำโดยนายยันยงกุณาคำ ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดกำลังตำรวจตระเวนชายแดนนำโดยร้อยตำรวจโท ทันพิสุทธิกุลประกอบผลผบหมวดกกตชดสามสี่หก กำลังตำรวจกองปราบนำโดย พันตำรวจโทธีรพัฒน์บัณฑิตโตหิรัญโชติสารวัตรกองกับการสี่กองปราบกำลังตำรวจน้ำนำโดยพันตำรวจโทรัฐศักดิ์อิ่มฤชา กำลังตำรวจทางหลวงนำโดยร้อยตำรวจโทณรงค์ ภาคธงชัย ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ได้มาร่วมกันปล่อยปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจภูธรภาคหกได้กำหนดมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในช่วงระหว่างวันหยุดยาวหลายวัน เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งแหล่งท่องเที่ยวร้านสะดวกซื้อร้านทองธนาคารหรือสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมงานรื่นเริง รวมไปถึงการป้องกันเหตุการก่อความไม่สงบในพื้นที่จากผู้ไม่หวังดีหรือผู้เสียผลประโยชน์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนามาพบญาติพี่น้องได้รับความสุขต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงในเร็วๆวันนี้ อันเป็นการสร้างความอบอุ่นใจและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ดังนั้นจึงขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนาย บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและบังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปล่อยแถวระดมการกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่พร้อมทั้งขออวยพรให้เจ้าหน้าที่ทุกนาย ปฏิบัติงานด้วยความแคล้วคลาดปราศจากพยานอันตราย และขอให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องปรามป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในครั้งนี้ ทุกประการขอบคุณครับ
ทำความเคารพรองผู้บังคับการ
เขาบอกเขาบอกว่าอะไร
อำเภอนะครับวันนี้เรียกกำลังชายแดนทั้งหมดทั้ง ทั้งอำเภอแม่สอดแม่ละมาดพบพระ ท่าสองยาง แม้แต่แม่เมยแล้วก็อุ้มผางก็ระดมกวาดล้างกันทั้งหมดเพียงแต่โรงพักที่อยู่ไกลเราก็จะไม่ให้มานะครับทุกโรงพักมีเจตนาคือจะสร้างความผาสุกให้แก่ประชาชนให้ประชาชนกลับบ้านมาเที่ยวในวันคริสต์มาสวันปีใหม่เที่ยวกันอย่างสนุกสนานไม่ได้รับอุบัติเหตุไม่ได้รับการประทุษร้ายจากคนร้ายนะฮะคือให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานกลับมาพบญาติพี่น้องครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็เดินทางกลับไปทำงานจากในกรุงเทพได้อย่างปลอดภัยครับ
บรรยากาศการจัดกิจกรรมคริสต์มาสในพื้นที่อำเภอพบพระค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายบุญชัยกิ๊กสันเทีย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีนางเพ็ญพลอยจิตตะ ผู้อำนวยการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้บุคลากรทุกฝ่ายได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันคริสต์มาส และทุกคนได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ขณะเดียวกันนี้ก็มีการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ด้วย เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงความสามารถในการฝึกทักษะด้านภาษาและการแสดงออก และเพื่อให้ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมมีความสนุกสนาน โดยมีกิจกรรมมากมายให้เยาวชนได้แสดงออกในครั้งนี้ด้วย และที่คริสตจักรร่วมพระคุณไมตรีจิตภาคที่ สิบสอง แห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย บ้านร่มเกล้าสหมิตร หมู่ ห้า ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ก็มีการจัดกิจกรรมคริสต์มาสเช่นกัน โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างมากมาย หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ